รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ การเริ่มต้นศักราชใหม่นั้นนะคะ เรียกได้ว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่ค่ะ และในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธนะคะนำหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนามาปรับใช้ในการดำรงชีวิตอย่างน้อยค่ะ จะทำให้เรานะคะมีสติและมั่นคงต่อไป ซึ่งวันนี้เองค่ะ รายการคนครองธรรมนะคะ ก็นำหลักธรรมคำสอนมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยค่ะ เริ่มต้นศักราชใหม่ด้วยบุญบนวิถีพุทธ ต้อนรับปีพุทธศักราช 2569 เริ่มต้นสิ่งดีๆด้วยการทำบุญตักบาตร สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อความเป็นสิริมงคลในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของปี ขอพรให้ชีวิตปลอดภัย ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข และมีความเจริญก้าวหน้าตลอดทั้งปี นำหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนามาปรับใช้ในการดำเนินชีวิต เพื่อเตือนใจให้ดำรงอยู่ในหลักธรรม นั่นก็คือการมีสติ รู้เท่าทันตนเอง และเหตุการณ์รอบตัว ความไม่ประมาท ดำเนินชีวิตอย่างมีเป้าหมายและคุณธรรม และการทำความดี ซึ่งเป็นทุนแห่งชีวิต นำพาความสงบอย่างยั่งยืน พร้อมก้าวเดินบนหนทางแห่งความดี ความมีเมตตา และความพอเพียง พร้อมให้ตลอดทั้งปี 2569 เป็นปีแห่งความสุข ความสงบ และความหวัง และวันนี้คนครองธรรมได้นำหลักธรรมคำสอนเพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้นำมาปรับใช้
หลักธรรมคำสอนของสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อที่จะให้ ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ได้น้อมนำไปประพฤติปฏิบัติให้ถูกต้อง วันนี้ขอนำเสนอในเรื่องหัวข้อธรรมะ ธรรมมีอุปการะมากสองอย่าง ที่เป็นคู่ กับเรา ผู้ที่เป็น พุทธบริษัท ที่นับถือพระพุทธศาสนา ที่ให้เรานั้นได้ น้อมนำไปประพฤติปฏิบัติให้ถูกต้อง ตามหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นศาสดา ผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พระองค์ก็ผ่านในเรื่องของหลักธรรม ที่มีอุปการะมากสองอย่างนี้ก็คือ เรื่องที่หนึ่งเรื่องของสติ เรื่องที่สองสัมปชัญญะ จะอธิบายในเรื่องของสติ สติก็คือความระลึกได้ หมายรู้ สติเป็นตัวควบคุม กาย วาจาและก็ใจของเรา ให้สงบ ถ้าสมมุติว่าเราควบคุมไม่ได้ ในเรื่องของสติ ก็เป็นคนที่ขาดสติ ไม่สามารถที่จะควบคุม กาย วาจาและก็ใจของเราได้ นี่เป็นสิ่งที่เราท่านทั้งหลาย จะได้ประพฤติปฏิบัติ พระพุทธเจ้า พระพุทธองค์เนี่ยเป็นศาสดา ของเราท่านทั้งหลาย ให้ สัตว์โลก ได้ประพฤติปฏิบัติในเรื่องของ การประพฤติปฏิบัติในเรื่องของสติ สตินี่ก็ อยู่ในร่างกายของเราอยู่ในตัวของเราอยู่ในจิตใจของเรา ที่เป็น ใครก็แล้วแต่ ที่เกิดมาในโลกนี้ใน มนุษย์เนี่ย พระพุทธเจ้าให้เรา รู้ในเรื่องของสติ ควบคุมสติ ถ้าสมมุติว่าเราควบคุมสติได้ ไม่เป็นคนขาดสติเนี่ย เราก็สามารถ ที่จะทำอะไร ได้หลายสิ่งหลายอย่าง ทำเรื่องดีๆได้ ถ้าสมมุติว่าเราไม่มีสติ เราก็ไม่สามารถที่จะทำ ในเรื่องที่ดีได้ ทำเรื่องที่ไม่ดีอย่างเช่น ถ้าเรามีสติควบคุมสติมีอาการครบ32มีกายแล้วก็วาจาแล้วก็ใจของเราได้ ทั้งสติเนี่ย ทั้งสองอย่าง สัมปชัญญะก็คือความรู้ตัว จะอธิบายควบคู่ไปเลยนะครับว่า สัมปชัญญะก็คือ ความมีสติ ความมีสัมปชัญญะ ความรู้ตัว รู้ตัวว่าตัวเองกำลังทำอะไร ปฏิบัติอย่างไร ให้ สมกับการประพฤติปฏิบัติ ให้มี หลักธรรมให้มีธรรมมีอุปการะมากเนี่ยสองอย่างเนี่ย สติสัมปชัญญะให้เกิดขึ้นกับตัวเอง ให้การประพฤติปฏิบัติของเรา มี การควบคุม กาย วาจาแล้วก็ใจของเรา ให้มีสติให้มีสัมปชัญญะ ในการรู้ตัว รู้ว่าเรากำลังทำอะไรปฏิบัติอย่างไรเรียนรู้อย่างไร ศึกษาในเรื่องใด จะใช้หลักธรรม ข้อไหน มาประพฤติปฏิบัติให้ถูกต้อง ในการดำเนินชีวิตของเรา ทุกศาสนา ก็จะสอนให้เรานั้นได้ประพฤติปฏิบัติ ให้เรามีสติให้เรามีสัมปชัญญะในการดำเนินชีวิต ด้วยความถูกต้อง ไม่ผิดทำนองครองธรรม ไม่ขาดสติไม่มีสัมปชัญญะให้เกิดขึ้นกับตัวเอง ในการประพฤติปฏิบัติของเราท่านทั้งหลาย เพื่อการดำรงไว้ซึ่งคุณงามความดี ถ้าเรามี สองหัวข้อมีธรรมอุปการะมากเนี่ย ที่พระพุทธเจ้าได้ทรงสั่งสอนเราท่านทั้งหลายไว้ เพื่อที่จะเราจะได้นำไปประพฤติปฏิบัติให้ถูกต้อง ให้มีสติให้มีสัมปชัญญะสติความรู้ตัว สัมปชัญญะความ จะได้ประพฤติปฏิบัติให้ถูกต้อง ในการประพฤติปฏิบัติของเราท่านทั้งหลายเพื่อความสุขเพื่อความเจริญ สติควบคุม ถ้าสมมุติว่าเราไม่มีสติไม่มีสัมปชัญญะให้เกิดขึ้นกับตัวเองเนี่ย เราก็เป็นคนที่ ไม่มีสติไม่มีปัญญา เป็นคนขาดสติ เสียในเรื่องของ การควบคุมจิตใจของเรา ควบคุมอารมณ์ของเราเป็นคนเผลอเลอ ขาดสติ ถ้าขาดสติแล้ว เราจะใช้หลักธรรมอันไหนมา ก็ไม่ได้ต้องใช้หลักธรรม อุปการะมากเนี่ยมาให้เราได้ประพฤติปฏิบัติ หัวข้อธรรม ที่เราสามารถจะนำไปประพฤติปฏิบัติให้เกิดอุปการะคุณกับเรา กับตัวของเรากับครอบครัวของเรากับชุมชนของเรากับสังคมของเราที่เป็นอยู่ให้เกิดขึ้น ขอเน้นว่าสติ แล้วก็สัมปชัญญะ ที่จะเกิดขึ้น กับเราทุกท่านทุกคนเนี่ย เราก็ต้องพึงปฏิบัติให้ถูกต้อง ตามหัวข้อธรรมตามหลักธรรม คำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเชื่อเหลือเกินว่าทุกศาสนาทุกศาสนิกสอนในเรื่องของสติแล้วก็สัมปชัญญะรู้ตัวสติควบคุมไว้ สัมปชัญญะรู้ตัวไว้แล้วเราก็จะได้ประพฤติปฏิบัติด้วยความถูกต้อง ด้วยหลักธรรม ของแต่ละศาสนิกแต่ละศาสนาที่จะนำไปประพฤติปฏิบัติให้เราได้ขัดเกลา ขัดจิตใจของเราตัวของเรา ให้เป็นผู้ที่มีสติและก็สัมปชัญญะ มีธรรมอุปการะมาก เราก็จะได้ควบคุมไว้ในเรื่องของธรรมมีอุปการะมากในวันนี้ ได้อธิบายและก็ขยายหัวข้อธรรมอุปการะมากสองอย่างสติกับสัมปชัญญะ ให้โยมได้ฟังธรรมะ ประดับความรู้ความเข้าใจของเราท่านทั้งหลายเพื่อการน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติในเรื่องของ ธรรมะขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อการประพฤติปฏิบัติในเรื่องของพรหมวิหารสี่ พรหมวิหารสี่ก็คือ การเป็นอยู่ของผู้ที่ประเสริฐ ผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจในการ จะประพฤติปฏิบัติให้ถูกต้อง ตามหลักพุทธศาสนา พรหมในที่นี้ก็คือผู้ประเสริฐ ผู้ที่ประพฤติปฏิบัติดีเหมือนเราท่านทั้งหลาย อย่างเช่นพระภิกษุ ก็คือผู้ประพฤติปฏิบัติดี ขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบอยู่ในศีลในธรรม อยู่ในศีลจริยะและก็คุณธรรมการประพฤติปฏิบัติของเราท่านทั้งหลายก็เปรียบเสมือนพรหมก็คือสิ่งที่ดีๆที่เราประพฤติแล้วรู้สึกว่าดีรู้สึกว่า เรานี้เป็นผู้ประเสริฐ ก็คือ การประกอบด้วย สี่อย่างในเรื่องของพรหมวิหารสี่ เมตตากรุณา มุทิตาและก็อุเบกขา จะอธิบายในเรื่องของเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเป็นข้อข้อเพื่อที่จะให้โยมได้เข้าใจ เมตตาก็คือความรัก ความรัก อย่าง จะ แบ่งแยกในเรื่องของความรัก รัก ที่ประเสริฐก็คือพ่อแม่ รักลูก รักบุตรธิดา ของท่าน ภรรยาสามีก็รักในเรื่องของภรรยาสามี พี่น้อง ก็รักกันในเรื่องของพี่น้อง เพื่อนมิตร เพื่อนก็รักแบบเพื่อนเมตตาก็คือความรักความปรารถนาดีซึ่งกันและกัน ก่อให้เกิดความรักในหมู่การเป็นอยู่ของเราท่านทั้งหลายในครอบครัวในสังคมในประเทศชาติก็คือความรัก ก็คือความเมตตา กรุณาก็คือความพลอยยินดี เมื่อรักแล้วเมื่อเขาได้ดีแล้วเราก็พลอยยินดีปรารถนาให้เขา ได้สุขสมหวังในหน้าที่ ในการงานการเป็นอยู่ มุทิตาก็คือพลอยยินดีในความ ที่เราได้ สมมุติว่าเราได้ความรักจากพ่อจากแม่จากครอบครัว จากคนในสังคมเราก็พลอยยินดี ไม่ไปอิจฉาริษยาไม่ไปทำให้เขาเดือดร้อน เดือดเนื้อร้อนใจทำให้เขากระวนกระวาย ทุกข์ต่อ การที่เรา มีในส่วนของ มุทิตาและก็อุเบกขา เรื่องข้อที่4ก็คืออุเบกขาก็คือวางเฉยเมื่อเขาได้ดิบได้ดีแล้วเมื่อเขามีความรักได้ทำงานที่ดีๆได้ศึกษาที่ดีๆแล้วเราก็พลอยยินดีในเรื่องของสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่มันเกิดขึ้น ในชีวิตของการเป็นอยู่ของเราท่านทั้งหลาย พลอยยินดีว่าเขาได้ประสบความสำเร็จเราเป็นพ่อเป็นแม่ ส่งให้ลูกได้ศึกษาเล่าเรียนพลอยยินดีเมื่อเขาสำเร็จแล้ว ตอบแทนด้วยการยินดีแล้วก็มอบของที่สมควรให้อะไรให้เป็นรางวัลว่าเขาได้ศึกษาได้เล่าเรียนได้ตั้งใจแล้วให้เขาได้สำเร็จเราก็พลอยยินดีพ่อแม่ ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษเราก็พลอยยินดีให้ความรักให้ความปรารถนาดีซึ่งกันและกันเพื่อความประพฤติปฏิบัติของเราท่านทั้งหลายในการดำรงชีวิตของเราเพื่อการประพฤติปฏิบัติให้ถูกต้อง ในเรื่องของพรหมวิหารทั้ง4ข้อที่ได้บรรยายมาข้อที่1เมตตาข้อที่2กรุณาเมตตากรุณาข้อที่3มุทิตาข้อที่4อุเบกขาในเรื่องของความรักในเรื่องของ ความรักความยินดีความปรารถนาดีแล้วก็ ให้สิ่งที่ดีๆให้กับครอบครัว ให้กับชีวิตการเป็นอยู่นี่หลักธรรมขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า เขาบอกว่าถ้าเรามีพรหมวิหารทั้ง4ข้อนี้แล้วเราก็จะเป็นคนดี เราก็จะเป็นพรหมเป็นผู้ที่วิเศษ ประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ อยู่ในหลักธรรมสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อที่จะให้เกิดความ รู้ความเข้าใจแล้วก็จะได้น้อมนำไปประพฤติปฏิบัติให้ถูกต้อง ธรรมะทุก หลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย มีหนทางที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ให้เรานั้นได้เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนสถานะความเป็นอยู่ของเราท่านทั้งหลายให้เป็นผู้ประเสริฐให้เป็นผู้ที่ มีธรรมหลักธรรม มีสิ่งที่ดีๆให้เกิดขึ้นกับตัวเองแล้วก็ครอบครัวแล้วก็คนในสังคมอีกมากมายที่เราจะประพฤติปฏิบัติเนี่ย ให้เป็นผู้ประเสริฐในหน้าที่การงานการเป็นอยู่ของเราและเราก็จะมีความสุขสบาย ธรรมะ ที่เป็นข้อเป็นแง่คิด ที่จะให้เรานั้นได้ดำเนินชีวิตของเราได้ถูกต้องเนี่ย มีมากมายแต่ว่าเราจะเลือกเอาข้อไหนจะได้น้อมนำไปประพฤติปฏิบัติให้ถูกต้องตามหลักพุทธศาสนาธรรมะ ก็จะเป็นสิ่งที่ดีถ้าเรานำไปใช้ในสิ่งที่ดีธรรมะถ้าเรานำไปใช้ในสิ่งที่ไม่ดีก็จะเป็นสิ่งที่ไม่ดีและก็ไม่มีความสุขและก็จะมีความทุกข์ในที่ทุกสถานในกาลและทุกเมื่อที่เราได้ประพฤติปฏิบัติ ก็ขออำนวยอวยชัยและก็ประสบแต่ความสุขความโชคดี ในเรื่องของการฟังธรรมะ หัวข้อธรรมะ การน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติให้ถูกต้องตามหลักพุทธศาสนา ในเรื่องของหลักธรรมการประพฤติปฏิบัติของเราท่านทั้งหลาย หลักธรรมคู่กับ การเป็นอยู่ในสังคมประเทศชาติ บ้านเมือง ที่มีความวุ่นวายอยู่ในขณะนี้ หลักธรรมที่จะนำเสนอ ให้กับญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ที่ ได้ประพฤติปฏิบัติ เพื่อความเป็นอยู่เพื่อความมั่นคงเพื่อความสถาพรของเราท่านทั้งหลาย ประกอบด้วย5อย่างในการประพฤติปฏิบัติ เพื่อความรู้เพื่อความเข้าใจ เพื่อที่เราท่านทั้งหลาย จะได้ประพฤติปฏิบัติเพื่อความถูกต้องเพื่อความผาสุกของเราท่านทั้งหลาย ประกอบด้วย มี การที่เรามีความ รับผิดชอบ หมายถึงว่า ในหน้าที่การงานการเป็นอยู่ หน้าที่ที่เราต้องมีความรับผิดชอบ มากมาย ในเรื่องของการเป็นอยู่ ของเรา ถ้าเรามีความรับผิดชอบ หน้าที่ของเราก็จะ บรรลุเป้าหมาย ด้วยความถูกต้องด้วยความผาสุกของเรา ในการดำรงชีวิตในการเป็นอยู่ของเราท่านทั้งหลาย มีความรับผิดชอบในหน้าที่การงาน เจ้านายก็รับผิดชอบเรื่องของเจ้านาย ลูกน้องก็รับผิดชอบของลูกน้อง ผู้นำก็ต้องรับผิดชอบ ให้ผู้ตามได้ประพฤติปฏิบัติตาม ในวิถีชีวิตของการดำเนินชีวิต ในหลัก เรื่องของการรับผิดชอบ เรื่องของการมีวินัยก็คือเรื่องที่สองเรื่องของการมีวินัย ก็คือวินัยก็คือข้อบัญญัติ ข้อประพฤติปฏิบัติ ให้เรา ไม่ประพฤติผิดไปในเรื่องของ ความไม่ถูกต้อง ผิดในที่นี้ก็คือถ้าเรามีวินัยอยู่ในจิตใจในตัวของเราแล้ว เราก็จะมีเรื่องของ กายที่ ถูกต้องวาจาที่ถูกต้อง จิตใจที่ถูกต้อง ในการดำเนินชีวิต ด้วยความมีวินัย เรื่องที่สามเรื่องของ ความซื่อสัตย์ ความซื่อสัตย์สุจริตต่อตนเอง ความซื่อสัตย์สุจริตต่อ คนในสังคมประเทศชาติการเป็นอยู่ร่วมกัน มีความซื่อสัตย์มีความปรารถนาดีซึ่งกันและกันนี้ถือว่าสิ่งที่เราท่านทั้งหลายจะประพฤติปฏิบัติ แล้วก็ให้เห็นได้ชัด ได้แจ่มแจ้ง ในการประพฤติปฏิบัติของเราท่านทั้งหลายความซื่อสัตย์ นี่ก็มีความ ซื่อสัตย์ต่อตนเองซื่อสัตย์ต่อผู้อื่น ซื่อสัตย์ต่อสังคม ซื่อสัตย์ต่อประเทศชาติมีความปรารถนาดี ถ้าเราเป็นชาวพุทธ หลักการประพฤติปฏิบัติ ในเรื่องของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ที่เราท่านทั้งหลาย จะได้ประพฤติปฏิบัติเพื่อ น้อมนำไป เป็นข้อยึดเหนี่ยวจิตใจให้มีความรักในชาติในศาสนาในพระมหากษัตริย์ แล้วก็รัก ในครอบครัวรักในหน้าที่รักในการงานการเป็นอยู่นี่คือความซื่อสัตย์ที่เรามีต่อตนเอง มีต่อครอบครัวมีต่อคนในสังคมและก็มีต่อประเทศชาติ ความซื่อสัตย์เกิดขึ้นกับคนใดคนหนึ่งหรือว่าเกิดขึ้นในที่ใด ถือว่าสิ่งเหล่านั้น มีความสุขความเจริญความก้าวหน้ามีความซื่อสัตย์ในการดำรงชีวิต แล้วก็เรื่องที่สี่เรื่องของความสามัคคี สามัคคีก็คือพลัง ที่ให้เกิดขึ้น กับหมู่มนุษย์ ในสถานการณ์ยุคปัจจุบันนี้ ที่เราได้ทราบข่าวจากสื่อ ทีวีวิทยุหรือว่าสื่อ โทรศัพท์สื่อเครื่องมือสื่อสารโลกออนไลน์ ที่มี ความไม่สามัคคีความแตกแยกในหมู่คณะ ในหมู่ของผู้นำ ถ้าเราได้ใช้หลักธรรม มา เป็นข้อยึดเหนี่ยวจิตใจความสามัคคีก็จะเกิดขึ้น ทุกคน ทุกชนชั้น ทุกระดับ สามัคคีนี่ เกิดจากครอบครัว เกิดจากคนในสังคม เกิดจากเราอยู่ร่วมกันแล้วเรามีความสามัคคีรักใคร่ปรองดอง ให้เกิด ความสุขความเจริญความก้าวหน้าถือว่านี่สิ่งที่สำคัญ หัวใจสำคัญของหลักธรรมการอยู่ร่วมกันก็คือความสามัคคี ถ้าสามัคคีเกิด ความรักความปรารถนาดีความ สมานฉันท์ความปรองดอง ก็จะเกิดขึ้น กับทุกๆท่านทุกๆคนในสังคมในประเทศชาติของเราที่เราได้ติดตามข่าว สื่อออนไลน์สื่อ ในเครื่องมือทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นถ้าเรามีสิ่งที่เราถ้าเรามีความสามัคคีเกิดขึ้นก็ถือว่า ความสุขก็เกิดขึ้น ไม่มีการแบ่งแยกไม่มีการ แตกแยกแบ่งชนชั้นแบ่งวรรณะ ถ้าพูดถึงหลักธรรมคำสอนก็ความสามัคคีเกิดขึ้นเมื่อไหร่เราก็จะมีความสุขความเจริญความก้าวหน้า เรื่องสุดท้ายในวันนี้ก็คือเรื่องของ เรื่องที่5การมีการเสียสละ เสียสละในที่นี้ก็คือแบ่งปัน ให้โอกาส กับผู้ด้อยโอกาส แบ่งปันทุกสิ่งทุกอย่าง อย่างเช่นแบ่งปันเงินทอง แบ่งปันข้าวของเครื่องใช้ แบ่งปันความรู้ความเข้าใจ แบ่งปัน ในส่วนของอาตมาภาพก็ เรื่องของการแบ่งปันก็คือแบ่งปันธรรมะให้ญาติโยมได้รู้ได้ทราบ ได้น้อมนำไปประพฤติปฏิบัติให้ถูกต้องแบ่งปันเสียสละสิ่งของ ข้าวของเครื่องใช้ เครื่องอุปโภคบริโภคทุกสิ่งทุกอย่าง มีการ เสียสละ ต่อตนเองเสียสละต่อผู้อื่นให้โอกาสผู้อื่น ให้ ทิศทางผู้อื่นแนะแนวแนะนำให้ผู้อื่นได้ประพฤติปฏิบัติเป็นคนดีอยู่ในสังคมและก็ประเทศชาติบ้านเมืองของเรา ถือว่าสิ่งสำคัญ ในการบริหาร เรื่องของการ มีหลักธรรมที่อยู่ ในการเป็นคู่ในการประพฤติปฏิบัติของเรา หลักธรรมที่ อาตมาได้ยกหัวข้อขึ้นว่าหลักธรรมการเป็นอยู่ในสังคม ประกอบด้วยเรื่องที่หนึ่งก็คือ การมีระเบียบ การมีระเบียบ มี วินัย มีความซื่อสัตย์ มีความสามัคคีแล้วก็มีความเสียสละ ทั้ง5อย่างนี้ ถ้าบุคคลใดได้ประพฤติปฏิบัติ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นมงคล ทุกคนก็จะมีธรรมะ มีธรรมประจำจิตประจำใจของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นผู้นำ ไม่ว่าจะเป็นผู้ตาม ก็จะ ใช้หลักธรรมนี้ เพื่อผู้นำและก็เพื่อผู้ตามประพฤติปฏิบัติด้วยความถูกต้อง ด้วยความเสมอภาคเราก็จะไม่ทะเลาะเบาะแว้ง ไม่แตกแยกไม่ กินแหนงแคลงใจ ไม่แบ่งพรรคแบ่งพวกไม่แบ่งฝ่าย อยู่กันอย่างมีระเบียบ มีความรักมีความปรารถนาดีซึ่งกันและกันถือว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่ เราท่านทั้งหลาย ได้ประพฤติปฏิบัติมา ให้รู้และก็เข้าใจธรรมะ ขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า มีหลายหัวข้อ มีหลายหลักธรรมที่ เป็นสิ่งที่ เราจะน้อมนำไปปฏิบัติด้วยความถูกต้อง แล้วก็ผาสุกของเราท่านทั้งหลาย เพื่อประเทศชาติเพื่อการเป็นอยู่เพื่อสังคมของเรา เพื่อชุมชนของเรา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงก็ขอให้เราได้ ยึดหลักธรรม เดี๋ยวนี้ธรรมะของสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า หลายหัวข้อ ที่เป็นหลักธรรมที่ให้เราได้เรียนรู้ได้ศึกษาเข้าใจ อาตมาก็หยิบเรื่อง ของหลักธรรมการเป็นอยู่ในสังคมเพื่อความผาสุกของเราท่านทั้งหลาย ในวันนี้ ก็ขอ อำนวยอวยใจให้ทุกท่านทุกคน ที่ติดตามรับชมรับฟัง การบรรยายหัวข้อธรรมะ เพื่อการประพฤติปฏิบัติเพื่อหลักธรรมเพื่อความเจริญผาสุกของเราท่านทั้งหลาย ในการดำรงชีวิตในการเป็นอยู่ ในยุคสถานการณ์ ทั้งหลายทั้งปวงก็ขอให้ทุกท่าน ทุกคนที่ได้ติดตามและก็รับชม ได้มีความสุขความเจริญความก้าวหน้าคิดหวังสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนา คิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองคิดหวังสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนา หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเสนียดจันไรเคราะห์ตัวใดๆก็ขอให้มาลายหายไปด้วย พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณช่วยคุ้มครองป้องกันให้ทุกท่านทุกคน อาตมาภาพได้บรรยายขยายหัวข้อธรรมมาก็พอสมควรแก่เวลาสมมติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ขอเจริญพร
การได้นำหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนามาปรับใช้ในการดำรงชีวิตนั้นนะคะ เรียกได้ว่าเป็นการเปิดศักราชใหม่สิ่งที่ดีมากๆค่ะ เพราะเราจะสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีสติ ไม่ว่าเราจะคิดจะทำหรือแม้แต่พูด เราจะได้มีสติและสามารถที่ดำรงชีวิตได้อย่างมั่นคงสืบต่อไปค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะคือเรื่องราวหลักธรรมคำสอนต้อนรับปีศักราช 2569 ปีใหม่ในปีนี้กับรายการคนครองธรรม สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ